หน่วยปฏิบัติการวิจัยการขับเคลื่อน BCG สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นหน่วยปฏิบัติการวิจัยในการเป็นผู้นำองค์ความรู้ นวัตกรรม ด้านเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว ให้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยมีพันธกิจคือ เป็นหน่วยปฏิบัติการวิจัย พัฒนาองค์ความรู้ และสร้างนวัตกรรมในการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผ่านการขับเคลื่อน BCG จากกระบวนการมีส่วนร่วม สู่การเป็น CU BCG Hub นำไปสู่การเผยแพร่องค์ความรู้ ประยุกต์ใช้และต่อยอดในการแก้ไขปัญหาทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ส่งเสริมการขับเคลื่อนในการพัฒนาสตาร์ทอัพในชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม และหลักการพัฒนาที่ยั่งยืน หน่วยปฏิบัติการวิจัย BCG ศูนย์รวมนักวิจัยที่มีความถนัดเฉพาะด้าน มีเป้าหมายเพื่อมุ่งเน้นสู่การเป็น CU BCG Hub ให้กับมหาวิทยาลัย และขยายผลเชื่อมโยงสู่ BCG Platform ของประเทศ เพื่อนๆ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook Page BCG Towards Sustainable Development Research และช่องทาง YouTube BCG Channel หากเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถ inbox ทาง Facebook Page หรือทางอีเมล bcg.researchunit@gmail.com ได้เลยครับ